เพิ่งรู้ความจริงวันนี้ กวางและน็อตหลังอยู่กินกันมา 22 ปี เรียกได้ว่าเป็นคู่รักดารานักแสดงและนักร้องมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอดีตพระนางคุณกวางกมลชนกและคุณน็อตนุติดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนานแล้วก็มีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายเลยและเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ครองรักกันมานานมากกว่า 22 ปีแล้วด้วยสำหรับคุณกวางและคุณน็อตโดยมีพยานรักด้วยกัน2คนก็คือน้องเนยและน้องเนทที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วและล่าสุดคู่รักอย่างคุณน็อตคุณกวางก็ได้ควงแขนมาเปิดใจชีวิตคู่พร้อมเล่าย้อนกลับไปก่อนที่ทั้งคู่จะคบกันต่างคนต่างก็เคยมีแฟนเป็นพระเอกนางเอกคนดังมาก่อนขณะที่คุณน็อตเล่าเสริมว่าคบกันมา1คนนะก็คือคบมากกว่า1คนอีกแต่ก็ต้องเลิกกันไปเพราะว่าความที่ไม่ใช่ที่จะเป็นคู่ชีวิตกันแน่นอนว่าชีวิตคู่ 22 ปีทั้งคู่ก็ยอมรับว่ามีทะเลาะกันบ้างแต่ก็ต้องไม่แรงใส่กันบางครั้งเนี่ยเราก็ยอมบางครั้งเนี่ยเขาก็ยอมปัญหาชีวิตคู่จะได้ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่บานปลายนั่นเองละค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ